ด้านหลังครับวิวสวยมากครับด้านหลัง โอ้วันนี้สวยอ่ะ
หลัก
รถติดรถหน่อยนะติดรถหน่อยนะ
หลักล้านติดไปเลย
ธรรมชาติวิวหลักล้านครับ
ลุงลังรถกวางเอารถพิยุทธก็ได้ครับ รถไปอินก็ได้ครับ
ตอนนี้มือใหม่หัดกางเต็นท์ครับ เต็นท์ส่วนกลาง นี่ครับเสร็จแล้ว
อ่านี่ไงดาวธนู
กำลังดึงดาวครับตอนนี้
<laughs> ดาวธนู
กำลังดึงดาวครับถึงเวลาดึงดาวแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ
อ่านี่ scorpion scorpion
โอ้สกป
อ๋อไม่ใช่กุ้งมังกร
ความสุขคือการดึงดาวครับ
อ่าเพลงนี้น้องขออนุญาตมอบให้กับทั้งคุณพี่ทั้งสองโต๊ะกันเลยนะครับทั้งโต๊ะใหญ่ด้านหน้าแล้วก็ในเต็นท์กันด้วยนะครับ กับทีมงานสงขลากันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
น้องรู้นะครับทั้งสองโต๊ะนี้มาคือเพื่อนทั้งนั้นเลยนะอ่าน้องขออนุญาตมอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านกันเลยครับ
ตู้บูตู้ ที่วอเตอร์ อุ้ยหมอกควันครับโอ้โหหมอกควัน
ของรักของข้า
ของเราของข้าเนี่ยออกมาดูนี่เอาไฟมัน
ลิโก กะลิกะบอ
เพิ่งตื่นครับ หาวหาว
Good morning.
หาวเดียวไหมครับ ไม่ใช่สามหาวหาวเดียว บรรยากาศยามเช้าครับ
เห็นภาคเหนือเลยเนาะ
เสียงไก่ป่านี่บรรยากาศ เต็มไปด้วยหมอก ภูเขา นี่ครับคู่รักคู่รักหวานแหวว ชูกอตครับผู้มีดนตรีในหัวใจครับ กำลัง เปิดเพลงท่ามกลางสายหมอก พร้อมกับถ่ายรูป นี่ครับทะเลหมอก นี่ทิศตะวันตก
เนี่ยแต่เดี๋ยวแสงแต่เดี๋ยวแสงมาสวยเลย ไอ้ดำ มา มานี่มา เร็ว มานี่มา เออมารับอากาศกันมัน
กล้ามรีบหนึ่งอัน มีท่าเรือครับกำมะนัง สตูลสตูลท่าเรือ
ห้าล้าน หกล้านไม่มี ห้าล้านนะแถวนี้ แถวนี้ห้าล้าน
นู่นเทือกเขานู่นมาเลยเนอะนั่นนั่น นู่น
ต้องกล้วยนักเนาะ ครับ ก็เราไปถึงนู่นแล้วล่ะเนาะ ไปถึงที่ป้อมไอ้ด่านด่านไอ้ทางหลวงที่ว่ามันยกเลิกไปแล้ว
search
อุทยานของไทย
เช็คเช็คแผนที่
มุเตา
อืม
อ่า
เช็คแผนที่
ไปจอดที่ปั๊มมันเนี่ย
อ่าใช่นี่เกาะมาเลเซีย
จอดปั๊มนั้นถึงพอดีกูยินเล่โอ้เห็นว่าให้มาพบกันนี่กัน
ไหน
ท่าเรือกำมะนัง
ตีหัวลบ ตีหัวลบสัญญามานี้เลยที่
อ๋อครับ